เลยค่ะวันนี้รายงานตัวเข้ากองวันแรกค่ะ
กันนะ
ก็ยังจึ้งเหมือนเดิม
ครับ ก็เป็นแกรนฮะบอกแล้วว่าแกรนของเราก็ยังคง character เดิมหลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยเห็นในโซเชียลบอกว่าแหมวันนี้คนดูจะถึง
ค่ะ
สองพัน สามพัน หรือเปล่า
อืม
ขอโทษนะครับ พันเอ่อหนึ่งหมื่นหกพันนะฮะวนเวียนอยู่แถวหนึ่งหมื่นห้าพันปรบมือสิ
อืม
เห็นบอกว่าปีนี้ยอดทะลุเลยใช่ไหมครับ
ทำไมถึงมีคนคิดว่าจะไม่ถึงสองพัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเขาอาจจะไปอิงเวทีใหม่ที่บังเอิญว่าเราเพิ่งแถลงข่าวไปก็อาจจะต้องยอมรับว่าเราเพิ่งแถลงข่าวไปแน่นอนคนจะพูดถึงเยอะนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าคนพูดถึงแกรนน้อยนะฮะแล้วคนก็พูดถึงแกรนค่อนข้างเยอะขึ้นในปีนี้ครับ
ซึ่งเป็นยังไงปีนี้เป็นยังไงคะพอเห็นน้องๆไอเดียแต่ละคนเป็นไงบ้างพี่ณวัฒน์
ดีครับ ดีฮะมีความรู้สึกว่าตอนที่ออนไลน์แล้วยังไม่ได้มาเจอกันจริงๆเนี่ยมีความรู้สึกว่าคาดหวังเอาไว้ระดับหนึ่งนะฮะซึ่งไม่ได้เยอะมากเพราะว่ามีความรู้สึกว่าหลายคนเนี่ย แอบหายไปแอบไม่ เจิดจ้าสักเท่าไหร่แต่พอมาวันนี้ ก็มีความรู้สึกว่าเออกลับกันมานะแล้วก็คนที่ไม่มีกระแสก็สามารถที่จะสร้างตัวตนให้เรารู้สึกจำได้นะจำได้โดยที่แบบเราไม่เคยรู้จักมาก่อนแล้วเราก็จำชื่อได้จำชื่อจังหวัดได้ ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวโชว์นะฮะที่ทำให้คนจดจำได้ดีก็ถือว่าเป็นการ presentation วันนี้รู้สึกว่า รู้สึกว่าทำให้งานสนุกมากนะอาจจะเป็นเพราะเราเปลี่ยนที่ด้วยทุกคนก็ได้เล่นเต็มจัดเต็มนะฮะก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของน้องๆแล้วกันในการเริ่มต้นฮะ
ถ้าพี่ณวัฒน์ชอบใครที่สุดไอเดีย
มันจะเป็นโจทย์ยากของปีหน้าไหม
อะไรนะ
ไอเดียพี่ณวัฒน์ชอบใครที่สุดคะ
โอ้โหตอบไม่ได้ฮะการแข่งขันนะฮะแต่ถามว่าถ้าชอบใครก็ต้องชอบความต่างถ้าถามว่าผมชอบใครถ้าชอบความแปลกโดยที่แบบเสี่ยงตายผมก็ชอบปทุมธานีแปลกดี ถ้าแนวดนตรีผมก็ชอบสองสองคนอะไรสองสามคนอ่ะอย่างที่ได้รางวัลไปก็คือฉะเชิงเทรานะฉะเชิงเทราก็เรียกว่ามาเต็มวงถ้าเกิดเสิร์ฟแอลกอฮอล์ก็สามารถต่อต่อต่อได้เลยฮะ
ม่วนเลย
<laughs> คือมาเต็มมาเต็มแล้วก็ ส่วนแนวสวยก็ยังมีเยอะอยู่เหมือนเดิมก็คือมีขบวนมีอะไรนะส่วนแบบบางคนก็มี option เพิ่มก็ยังคงลักษณะเดิมแต่ที่แตกไปก็คือ มินิคอนเสิร์ตอันเนี้ยก็มีหลายคนแล้วก็อย่างที่บอกปทุมธานีครับ
แสดงว่าหลายคนก็เกินคาดสำหรับที่เราแบบ
เอาเกินคาดเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเห็นรู้สึกซึมๆหงอยๆบางคนเอ้า
ดูไว้
มาซะแน่นเลยนะฮะมาซะจนเจ้าอาวาสงงอ่ะเพราะว่าไปอาศัยอยู่ในวัดเขาเต็มไปหมดเลยเจ้าอาวาสก็ถามมาทำอะไรกันเหรอเยอะแยะไปหมดโยมนะฮะแล้วโยมเสียงดังมาก <laughs> โยมไปซ้อมร้องกันข้างวัดเลยนะฮะก็ถือว่าสนุกครับเพราะว่าเนี่ยแหละครับจริตแกรนที่บอกว่าหาที่ไหนไม่ได้ถึงเวลาแล้วนะฮะเติมเติมน้ำมันเต็มแล้วน้องๆทุกคนก็ก็ใส่เต็มนะฮะแพ้ชนะว่าอีกที
พี่บัตรมัน มันจะเป็นโจทย์ยากของสำหรับปีหน้าไหมครับหรือเวที
มัน มันมันมันไม่เคยมีอะไรคำว่ายากเพราะว่าทุกอย่างอ่ะมันเหมือน production เนี่ยเราเรียนรู้ในปีนี้แล้วเราก็ทุบทิ้งแล้วเราก็เรียนรู้กันใหม่ทุกครั้งเพราะฉะนั้นการที่เราทำงานโดยการใช้โจทย์ที่ไม่ได้อิงโจทย์เดิมอ่ะมันก็สนุกไปทุกครั้งนะครับเพียงแค่ว่ามันอาจจะแบบ เปลี่ยนบรรยากาศแล้วมันได้อย่างที่เราคาดหวังไหมแต่มันไม่ค่อยซ้ำฮะมันไม่ค่อยซ้ำอย่างปีนี้วันที่ยี่สิบห้าก็ไม่ซ้ำเลยนะฮะถ้าใครเห็นเวทีแล้วจะบอกเลยว่า super wow แต่มันก็ไม่ได้ลงทุนเยอะนะแต่ว่ามันเป็น creative idea ผมแอบ story ไปนิดนึงแล้วเมื่อสักครู่เข้าไปดูก่อสร้างอยู่ นะฮะ
เพราะว่าทุกครั้งก็คือกลายเป็นว่าน้อยกว่านี้ไม่ได้แล้วแกลง
อ๋อคำว่าน้อยสะกดไงฮะ
มีแต่มากใช่ไหมครับ มีแต่มากกว่านี้
<laughs> ครับผมก็นิดนึงครับก็ให้สมฐานะที่สปอนเซอร์ให้การสนับสนุนจริงๆครับตัวเลขทุกตัวที่ผมพูดออกจากปากบริษัทเราเป็นมหาชนเราจะพูดตัวเลขผิดเพี้ยนไม่ได้เลยผมอาจจะหลุดจากตำแหน่ง ซี อี โอ ก็ได้เพราะฉะนั้นผมพูดอะไรคือผมรับผิดชอบ Miss Grand Thailand ณยอดตอนนี้อาจจะมีขยับเกินนิดหน่อยแต่ขอรวบ ตัวเลขกลมๆคือหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทแต่มีเกินเป็นหลักแสนครับเย้
พี่วัดค่ะอย่างวันที่ยี่สิบห้านี้จะมีเซอร์ไพรส์หรืออะไรยังไงไหมคะที่จะเกิดขึ้น
เซอร์ เซอร์ไพรส์เหรอครับไม่มีหรอกครับชีวิตเราไปเรื่อยๆพักก่อนก็ได้นะ <laughs> เอาเป็นว่ามันก็โอเคแหละแล้วก็เรเชลก็จะมาร่วมงานด้วยนะครับกำลังจะบินกลับมาเพราะว่าไปอยู่อินเดียเนื่องจากว่า พาสปอร์ตอินเดียต้องวีซ่าเยอะๆนะฮะไม่สามารถวีซ่านอกประเทศได้เราก็ให้น้องวีซ่ายุโรปวีซ่าอะไรใดๆให้พร้อมสำหรับในการรถรถโชว์ในต่างประเทศครับก็จะมีแล้วก็ อาจจะมีเซอร์ไพรส์เหรอมันก็ก็เป็นเรื่องก็ต้องรอแล้วกันนะฮะวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบห้ายังยังไม่เซอร์ไพรส์ยังไม่เซอร์ไพรส์เพราะมันแค่สองวันเองใจเย็นนะเซอร์ไพรส์เดี๋ยวจัดให้ใจเย็นนะอ่า
แต่แต่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์อยู่ใช่ไหมครับหลังจาก
ก็ ก็ก็มีบ้างชีวิตก็ต้องเงี้ยแหละครับมีอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นนะฮะอ่ะถามเรื่องมิสแกรนด์สิฮะ
แล้วมงกุฎตอนนี้เป็นไงบ้างคะพี่วัดมงกุฎ
มงกุฎก็เสร็จแล้วนะฮะมีสิบเอ็ดนะฮะไม่ถึงสิบแปดนะฮะ
พี่ณวัฒน์ปีนี้ production น่ะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
production เต็มที่ตามสไตล์เดิม budget
งบประมาณนะครับ budget
โอ้โหมันก็เหมือนเดิมอะครับมันอย่างน้อยมันก็ต้องมียี่สิบกว่าในวันสุดท้าย
ยี่สิบกว่าล้าน
นะฮะรวมทุกอย่างนะครับไม่ใช่หมายความว่าเฉพาะสิ่งหนึ่งสิ่งใดเช่นระบบกล้อง <coughs> ระบบ โฟร์ เค ระบบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับรวมถึงแสงสีเสียงนะครับเราทุ่มค่อนแสงค่อนข้างเยอะ นะครับมีอะไรที่ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเราก็ดึงมาใช้เป็นเจ้าแรกๆนะฮะก็ก็ภูมิใจเพราะว่าเราก็ต้องตอบแทนคนดูค่อนข้างสูงครับ
พี่วัดค่ะกับสิบเอ็ดโมงไอ้มงพิเศษนี่เป็นรางวัลพิเศษเป็น best seller หรือว่ายังไงคะ
ไม่เราก็สิบเอ็ดโมงเหมือนเดิม best seller ฮะเพราะเราเป็นมิสแกรนด์บ้าขายของฮะ นะฮะก็ยังเหมือนเดิมครับนะฮะหมดแล้วนะครับขอบคุณนะครับ
ยังยัง
ยังยังค่ะยังยัง
หลังจากนี้ค่ะ หลังจากนี้ค่ะพี่ณวัฒน์มีอะไรที่แบบว่าเออต้องติดตามห้ามพลาดเด็ดขาดหรือก็ห้ามพลาดทุกรอบ
จ้ะ หมายถึงมิสแกรนด์
ใช่พี่แกนก่อน
มีแกนมีแกนก่อน
แก
พี่ก่อน
มีแกน
ก่อน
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 ก็มิสแกรนด์ก็ต้องตาม agenda ตามที่เราวางไว้ก็คืออ่านแน่นอนนะครับเราจะมีทุกรอบแล้วเราก็จะไปสนุกกันต่อที่สงขลาสงขลาก็ดีใจมากที่ได้โรงแรมที่พักเป็นโรงแรมนี้เพราะเนื่องจากมันไม่ยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นแล้วหน้าโรงแรมเราก็มีร้านกาแฟหรูหรามีโอ้ยร้านของกงของกินเราแบบ enjoy มากบอกเลยเรื่องการเก็บตัวเป็นเรื่องเล็กเรื่องพักผ่อนเป็นเรื่องใหญ่แล้วตอนนั้นนะ <laughs> คืออยากให้ทุกคนสนุกอ่ะน้องก็ทำงานไปนะพวกพี่เราก็สื่อๆเราก็ไปนั่งกินกาแฟเล่นกัน บรรยากาศดีมากโรงแรมดีมากบอกเลยนะไม่ได้เชียร์ออกนอกหน้าเลยนะแบบผมลงไปดูด้วยตัวเอง เพราะว่าทางมิยาเขาก็ให้เกียรติทั้งๆที่เขาเป็นคนดูแลแหละแต่ผมก็ไป inspect ให้ว่าเอออันนี้โอเคอันนี้โอเคอันนี้โอเคแล้วห้องจัดเลี้ยงของโรงแรมบอกเลยนะฮะ เอ่อ perfect มากหมายถึงว่าอีเวนต์เล็กๆอะไรเราจะจัดที่นั่นเลยเป็นโรงแรมที่สร้างใหม่ห้องก็ดีก็จะมีความสุขและกลับมา final ที่นี่นะครับก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงแล้วก็ในปีนี้เนื่องจากว่ากิจกรรมมันเยอะเราก็เลยเราได้ห้องฟรีที่โรงแรมแต่เป็นห้องห้องจัดเลี้ยงมันจะเตี้ยเราก็เลยปิดฮอยาวเลย <coughs> ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่ขายฮะ นะฮะเราจะทำกิจกรรมกันที่นี่เพราะหนึ่งแอร์เย็นสองมันกว้างสามเสียงดังได้ สี่ห้องลงห้องน้ำแล้วห้องเปลี่ยนอะไรมันเยอะเพราะฉะนั้นอย่างพรุ่งนี้ก็กิจกรรมทุกคนก็ออกจากโรงแรมแล้วก็มาทำที่นี่แล้วก็ไม่ไม่รบกวนห้องที่โรงแรมเพราะว่าออฟฟิศเราย้ายมาอยู่ในข้างหลังบางส่วนครับ
ปีนี้ก็มีการย้ายโรงแรมด้วยจากที่แล้ว
ใช่ครับย้ายโรงแรมเพราะว่าโรงแรมปีที่แล้วเขาบอกว่าเราเสียงดังซึ่งถามว่าจริงๆดังไหมดังมากครับ <laughs> ดังมากเพราะเขาบอกว่าแขกเขาเริ่มงงว่าที่ล็อบบี้ทำไมทุกคืนมีแต่คนนะฮะเที่ยงคืนตีหนึ่งยังไม่หลับไม่นอนแล้วก็ยังมีตั้งกลุ่มคอยบูมกันก่อนวู้ว้าวู้ว้าเขาก็งงเขานึกว่าเราเป็นอะไรจริงๆแล้วเราก็เป็นอย่างนี้แหละครับ อ่าก็เลยก็เลยย้ายโรงแรมเดี๋ยวโรงแรมนี้พอเขารู้แก้วเดี๋ยวเราก็ย้ายอีกครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับเพราะเรามีตังค์จ่ายเราก็ไปเรื่อยๆ
คุณวัดคะปีนี้จะมีการล้างอาถรรพ์บอสชอยไหมคะ
บอสช้อยเหรอครับ อาถรรพ์ก็คือว่าคนบอสช้อยจะชนะ
ใช่
โอเคโอเคเดี๋ยวจะพยายามเลือกคนไม่ชนะไว้
เพราะว่ามันหลายปีแล้วเนาะ
เอาอย่างนี้สับขาหลอกแล้วกันเนาะถ้าสมมติว่าผมอยากให้คนนี้ชนะผมต้องไม่เลือกบอสช้อยโอเคไหมอ่า
ปีนี้แบบว่าจะหัก
ไม่หรอกครับนาทีฉุกเฉินบางทีแบบ มันมันคิดไม่ออกจริงๆก็ก็เป็นคิดคนที่แบบ เป็นคนที่มี performance หรือมี chance ที่ดีที่สุดคนหนึ่งแต่ถามว่ามันชัวร์ไหมที่แบบส่งไปถึง top five แล้วมันจะได้มงมันไม่ชัวร์นะแต่ว่าโชคดีที่ทุกครั้งที่ผ่านมามันก็ได้ของมัน มันก็ได้ของมันแหละนะฮะเพราะว่า มันก็ต้องประจักษ์อ่ะอย่างฮะอย่างหลินเนี่ยทุกคนก็กลบ่นด่าว่าโอ๊ยทำไมเอาหลินก็พูดตรงๆว่าในปีที่แล้วนะ choice ที่ดีที่สุดที่จะทำให้บริษัทเราอยู่ได้ก็คือหลิน นะครับนี่พูดตรงๆอย่างพรุ่งนี้อย่าลืมนะ Why We Love รอบสื่อมวลชนไปนะ เจอคุณณวัฒน์ด้วยนะ Why We Love นะ เข้มหัสวีรอทุกคนอยู่นะฮะพรุ่งนี้เป็นนางเอกเดี่ยวแล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งแล้วยังมีจะเปิดกล้องซีรีส์อีกก็ถือว่าหากินได้ไม่กิบนะฮะ
ว่าเราเลือกถูกถูกเลยใช่ไหม
ก็ถูกสิครับเพราะว่าเขาหาเงินให้เราได้
แล้วแล้วแล้วพรุ่งนี้มีแกนไปเยอะไหมคะ
มิสแกรนด์ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับน้องฮะน้องต้องทำงานนะฮะมีผมไปฮะมีผมไป
เห็นผู้เข้าประกวดปีนี้แล้วคาดว่ามันน่า จะเป็นปีอีกปีหนึ่งที่มันปังใช่ไหมครับ
เออจริงๆแล้วเนี่ยเอาเอานะผมอะเชื่อเรื่องความรู้สึกผม เพราะผมทำอะไรอะผมทำด้วยความพยายามแล้วก็จะมีความรู้สึกตามหลังมา ผมมีความรู้สึกว่าปีนี้ผมจะต้องได้อะไรบางอย่าง จริงๆอันนี้แบบไม่ได้ไม่นั่นเลยนะผมมีความรู้สึกผมจะต้องได้อะไรบางอย่างที่มันได้เป็นเนื้อเป็นหนังบ้าง
อ่า
นะโอเคที่ผ่านมามันอาจจะแบบเฮ้ยจุดพลุที่อิงฟ้าตามมาที่อุ้มต่อด้วยหลินมันก็ยังสู้ โอ้โหเบอร์เบอร์เบอร์ใหญ่สุดเขาไม่ไหวมันยังห่างแต่ปีนี้ผมว่าผมจะหาคนที่ใกล้ นะแต่ก็คงอย่าไปแซงพี่อิงฟ้าเขาเลยนะปล่อยเขาเถอะ พอเขานู่นแล้วฮะติดเพดานไปหมดแล้วก็คือมั่นใจว่าปีนี้ อาจจะได้คนที่แบบอาจจะไม่ได้มีกระแสก็ได้แต่ผมอยากจะปั้นให้ดัง
อันนี้เป็น sense ส่วนตัวหรือว่าไป
อะไรอย่างเงี้ย
หรือไปเปิดไพ่มาคะพี่วัด
เปิดไพ่มาคะพี่ณวัฒน์
อ๋อมีไพ่ด้วยเหรอครับ <laughs> ไม่ก็คือผมจะใช้หลัก Six Sense ด้วย แล้วปีนี้มีความรู้สึกว่าผมรู้สึก รู้สึกเหยียมันมือที่จะทำกับน้องสักสองสามคนที่ผมแอบเล็งๆไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยอ่า
มีเล็งๆไว้แล้วใช่ไหม
ถ้าจะเป็น star ก็ต้องพูดตามตรงว่าก็ต้องมีเล็งไว้บ้างล่ะแต่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ยังไม่ได้เล็งเนี่ยก็รีบขายของ รีบขายของก็คือ การจะเป็น star มันไม่ได้หมายความว่าสวยนะ มันจะต้องมีความน่ารักมีความแบบ พร้อมใช้แล้วก็มีเล่ห์กลมีชั้นเชิงที่ทำให้คนทุกคนอยู่กับอยู่กับเราได้คนคนนั้นก็คือหมายถึงผมด้วยผมต้องอยู่กับคุณได้หมายความว่าชอบดูคุณแล้วก็ชอบคุยกับคุณอันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นของการที่จะเป็นสตาร์ได้
พี่ว่าไม่ต้องบอกชื่อก็ได้ค่ะแต่แบบใบ้ได้ไหมว่าเขาเป็นใครอะไรเงี้ยคนที่พี่ณวัฒน์ว่า
ไม่บอก อ้าวไม่บอกชื่อแต่ใบ
ในใจสามหลิน
เป็นทิศทางไหน
เขา
ลักษณะยังไงเขาถึงได้
ครับเป็นทิศทางไหน
เขาเป็นผู้เข้าประกวดหนึ่งคนในนี้
แบบอยู่ในใจเรา
<laughs>
เป็นนักร้องหรือนักแสดง
เอาไม่เป็นไรนะ อย่าไปถึงขนาดนั้นเพราะเราเพิ่งเจอกันวันแรกจริงๆนะเดี๋ยวรอก่อนคนที่มองไว้หรือคนที่รู้สึกดีๆอาจจะแบบตื่นสายก็ได้ เออหรือไม่ก็อาจจะไปหยิบเสื้อของใครที่ผมไม่ชอบมาใส่ก็ได้ <laughs>
ใครส่งมา
อะไรอย่างเงี้ยใครส่งเธอมา ทุกอย่างมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากน้องทุกคนด้วยว่าอะไรที่องค์กรชอบและไม่ชอบก็ปฏิบัติเพราะเรามาแคสงานพูดกันตรงๆนะฮะ
พี่วัดค่ะอีกหนึ่งเรื่องค่ะเมื่อกี้อย่างที่พี่วัดบอกไปเนาะพี่วัดก็คือค่อนข้างที่จะชอบการ present ของน้องปทุมธานีทีนี้มันก็จะเชื่อมโยงกับเรื่องของแตงโมหลายคนบอกว่าเหมือนช่วงนี้พี่วัดเงียบๆไปในเรื่องของแตงโมค่ะ
แตงโมใช่ไหม เออเงียบไหม คุยกับอาจารย์ปานเทพอยู่ตลอด แต่ที่เงียบๆไปเพราะเนื่องจากว่า จริงๆเลยคือผมยุ่งงานมาก นะเพราะงานผมเยอะมากและในงานตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ทุเลาลงเลยงานยังมีอีกเยอะมากรวมถึงงานอีกเวทีหนึ่งและงานทางด้านอื่นด้วยงานทางด้านการเปิดคลินิก อีกประมาณสองเดือนผมก็ต้องเปิดคลินิก The Grand Clinic จดทะเบียนจดทุกอย่างหมดแล้วอันนี้ไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์พูดได้นะชื่อ The Grand Clinic เออนะ Wellness เนี่ยต่อไปจะไม่แก่แล้วนะฮะเพราะเราจะดูแลผิวและสุขภาพจิตนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ลงทุนค่อนข้างเยอะแล้วก็เตรียมหมอเตรียมแพทย์นะฮะแล้วรวมถึงโปรเจกต์บางโปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์ใหม่ๆซึ่งผมยังบอกใครไม่ได้ครับอันนี้พูดตรงๆครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าที่มีเบอร์สวยโทรมาหาหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เบอร์เบอร์โทรศัพท์แปลกๆโทรมาหา
อ๋อก็ อันนั้นคือเขาก็บอกว่าถ้าเกิดถ้าเกิดแบบ หลีกเลี่ยงบ้างก็ดี เพราะว่าน้องจะได้ไม่เหนื่อยอะไรน้องน้องทำงานอยู่ <laughs> อะไรเงี้ยเขาก็ไม่เอาพูดตรงๆมีบางคนไม่อยากให้ไปยุ่งเยอะอ่ะ
อืม
อ่ามี
แปลว่า
แต่ว่าเรื่องเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับผู้มีชื่อเสียงจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องฆาตกรรมจริงๆนะฮะคุณก็ดูตอนดูตอนจบ อาทิตย์หน้าถ้ามีเวลาผมจะแวะไปหา ดี เอส ไอ ก็คุยกับพี่ยักษ์เขาอ่าคือคนที่ดูแลคดีนี้โดยตรงนะครับก็ยังคงติดตามอยู่แต่ถามว่าตอนนี้จะดันเรื่องอะไรเนี่ย ไม่ไม่รู้จะดันอะไรเพราะเรื่องมันม้วนเป็นวงกลมไปหมดมันเป็นทั้งยาเสพติดมันเป็นทั้งการพนันมันเป็นทั้งบ่อนใต้ดินมันเป็นทั้งผู้มีอำนาจมันเป็นทั้งผู้ที่อยู่เหนือกฎหมายมันรวมกันเละไปหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เขาแกะ นะฮะแล้วก็เรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องที่มีปัจจัยที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ค่อนข้างสูงมาก นะคนเราถ้ามันไม่มึนขึ้นมามันคงไม่เละขนาดนี้นะฮะอันนี้อันนี้ อันนี้ก็คือปัจจัยหนึ่งที่เห็นชัดเจนครับ
ก็คือพี่วัดยืนยันว่ายังไม่ได้ทิ้งเรื่องนี้
ยังอยู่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 ถ้าเกิดถึงป่านนั้น แล้ววันที่ยี่สิบเก้าแล้วยังไม่ได้เอ่อมันยังไม่ได้รู้ว่าใครควรจะเป็นผู้ต้องหานะฮะที่แท้จริงก็เราก็จะถามนางงามเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันนะบนเวทีคุณคิดว่าคดีแตงโมคุณมีความคิดเห็นอย่างไรและใครน่าจะเป็นฆาตกรดีไหมฮะ <laughs> ก็ให้ไปทำการบ้านล่วงหน้ากันเลยนะฮะถ้าใครจะเข้า
ถามตรงๆเลย
ครับยังทำอยู่ครับยังทำอยู่ยังให้กำลังใจอยู่เพียงแค่ว่างานเราเยอะครับ
แต่ไม่ได้กลัวอำนาจมืดอะไร
นะ ก็ไม่ได้กลัวคือผมทำอะไรนิดๆก็ผมก็โดน เมื่อสองวันนี้ก็โดนแต่ขออนุญาตไม่พูดถึงคดีที่อยากถาม นะฮะแค่สองวันเองก็โดนแค่นิดเดียวก็โดนก็มีคนไปฟ้องผมอีกแล้วซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องกันในสิ่งที่เขาฟ้องแล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรที่ทำให้ Presentation ให้รู้สึกว่าคุณจะต้องมาฟ้องผม นะฮะเราเป็นประชาชนปกติทุกคนเป็นประชาชนปกติที่ร่วมทำมาหากินด้วยกันมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครใดๆในโลกใบนี้ที่คุณกำลังจะพูดถึงมันก็แต่ถามว่าคุณฟ้องได้ไหมได้ครับ เราก็มีสิทธิ์ที่จะ defend หรือตอบตอบโต้ในทางกฎหมายเมื่อถึงเวลาอันสมควรครับ
แสดงว่าก็
นะฮะ
ถ้าเกิดเขายังทำอะไรแบบหมายความว่า
ก็ก็มันกฎ
พี่ณวัฒน์ก็
กฎหมายเรากฎหมายเมืองไทยผมบอกแล้วเป็นกฎหมายที่ กล่าวหาเพราะฉะนั้นการกล่าวหาคือจุดเริ่มต้น ทุกคนกล่าวหาได้หมดคิดว่าเออคนนี้เป็นอย่างนี้คิดว่าคนนี้เป็นอย่างนี้ฉันก็เลยไปฟ้องตำรวจไปฟ้องศาลได้ครับ แต่ว่าเมื่อเราเรียกไปแล้วเนี่ยเรามีหลักฐานชัดเจนว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วมันไม่ได้ข้องเกี่ยวในเรื่องที่เขากล่าวหาเราก็มีสิทธิ์ฟ้องกลับนะครับอ่าเพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยคนเขาจะฟ้องกลับกันสำหรับผมบางทีก็ไม่ได้ฟ้องกลับ ผมยังมีอีกหนึ่งคดีนะฮะหลายคนไม่รู้บอกเลยไหม
ได้เลยค่ะ
กามินฟ้องผมฮะเยอะล้านมาก
เท่าไหร่
อ่าวันที่วันที่ วันที่เร็วๆนี้ครับ เร็วๆนี้ครับอ่าถ้าจำไม่ผิดกลับมาจากกลับมาจากเก็บตัวผมก็ต้องไปศาลขึ้นศาล
สื่อก็โดนค่ะ
นะฮะ โดนครับ
สื่อก็โดนด้วยเหมือนกันค่ะกามิน
ก็ดีใจด้วยนะครับ
กามินเรียกเท่าไหร่คะพี่วัด
กังวลไหมผมไม่กังวล เรียกสูงไหมโอ้เยอะครับเยอะเยอะมาก
หลักสิบไหมครับพี่วัดค่ะ
เออเยอะฮะเยอะเยอะเลยฮะ ก็คือผมก็รู้สึกว่าเอ้ย ผมเกิดมาอยู่ในวงการบันเทิงมาจนแก่เนาะ แล้วเราก็อุดหนุนเขานะฮะเราจ่ายเงินให้เขาไปเยอะมากบางไลฟ์เนี่ยหนึ่งล้านบาท ถูกๆก็หกแสน จุดเริ่มต้นที่เขายังไม่ปังมากจนถึงหนึ่งล้านอะไรเงี้ยก่อนสงกรานต์ปีที่แล้ว แล้วเราก็ได้พูดในลักษณะเหมือนเราเป็นผู้ ใช้บริการนะใช้น้องเขานะเราก็ไม่น่าที่จะไม่เราก็ไม่มีอะไรที่จะไปกล่าวหาเขาที่ผิดเพียงแค่ว่าเออเขามีบริษัทตัวแทนรับงานนะฮะก็คือบริษัทของไอ้เจ้าแน็กชาลีนะฮะก็คือชาลีมิวสิกเพราะฉะนั้นผมจ่ายเงินให้ชาลีมิวสิกเขาก็บอกว่าไม่ได้จ่ายให้เขาเพราะฉะนั้นการที่ผมบอกว่าเขาได้คือผมพูดผิดพูดเท็จอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้โดนคดีเรื่องอะไรอะคะ
นะ คดีเรื่องอะไรก็คดีเรื่อง
เขาฟ้องพี่วัดเรื่อง
หมิ่นประมาทครับ หลายเรื่องนะฮะบางคำพูดอะไรเงี้ยเขาก็เก็บไปเป็นการหมิ่นประมาท ก็ก็ขอบคุณคนไทยด้วยกันเองนะฮะเพราะว่าเขามอบอำนาจให้กับทนายคนไทยเป็นคนฟ้องแล้วคนไทยก็ฟ้องคนไทยด้วยกันเองก็ตกเป็นเมืองขึ้นของกามินอยู่ นะฮะก็อันนี้เป็นเรื่องที่ไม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 ่ได้บอกไม่เคยบอกใครเลยนะเก็บไว้ประมาณสองเดือนแล้วเงียบๆเพราะว่ายุ่งอยู่แล้วก็ดูแค่วันว่าเราต้องไปศาลก็แต่งตั้งทนายเรียบร้อยก็เสียค่าทนายเริ่มต้นก็หลายแสนบาทแต่ว่าผมไม่มายครับผมก็สู้ตาม ตามหลักของข้อข้อเท็จจริง
นัดแรกวันไหนคะพี่ณวัฒน์นัดขึ้นศาล
นะ ยี่สิบกว่าเนี่ยครับยี่สิบกว่าเดี๋ยววันไหนผมไปผมจะโพสต์ให้ละกัน ว่า
กามินจะมาไหม
บอกด้วยนะคะ
ได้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 
กามินมาไหมคะ
จะกล้ามาเลยฮะ
ทนายให้
เขามอบแต่ไม่เป็นไรครับแนวทางของผมก็คือผมก็อยากให้เขามา มาเบิกความด้วยตัวเองครับผมก็จะขอร้อง นะให้ให้ให้มาด้วยตัวเอง ยืนยันไหมก็แล้วแต่เขาฮะ
พี่วัด
ก็โอเคครับ
พี่วัดค่ะขอย้อนกลับมาที่นางงามมิสแกรนด์อีกเรื่องหนึ่งเคยเห็นเห็นข่าวดราม่าที่มีเรื่องของจดทะเบียนสมรสหรือการ
แต่งงานแล้ว
ขายจุดๆๆอันนี้พี่วัดเคยเห็นบ้างไหม
เคยได้ยินครับเราให้ทางคุณแวนเขาสำรวจแล้วนะครับ มันก็มีบ้างนะฮะที่หมิ่นเหม่เราไม่ได้บอกว่าไม่มีแต่เราดูขอบเขตแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติมันไม่มีลักษณะถึงขนาด รุนแรงจนเกินเหตุไป นะจนถึงขนาดหน้าที่จะต้องปฏิเสธเราก็ทางกองเขาก็ รวมกันแล้วเขาก็คิดว่าก็พอพอพอทุเลาได้พออารมณ์อร่วยได้เพราะว่าสังคมเดี๋ยวนี้มันก็ลำบากนะฮะเราก็เข้าใจได้ นะครับเพราะว่าบางอย่างมันก็เป็นสิทธิแต่ถามว่าเหมาะสมไหมมันก็คงไม่เหมาะสม นะครับแต่ว่าพอทนได้ไหมก็ทนกันไป เพราะว่านี่มันก็จะเข้ากองแล้วนะฮะตอนที่เรื่องมันมานะครับมีความรู้สึกว่าอ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็มาคุยใน part ในสิ่งที่เราทำงานร่วมกันก็ก็ได้ส่วนอื่นเราก็จะมองผ่านไปก่อน
แปลว่าเราก็เช็ครายละเอียดของ
เช็คครับเช็คเช็คเช็คอยู่เช็คอยู่เช็คอยู่เช็คไปแล้วครับเช็คเสร็จแล้ว
น้องน้องคนนั้นด้วย
ก็เอาเอาแต่พอควรฮะ
อย่างเรื่องการมีมีใครในวงการบันเทิงที่โดนฟ้อง
อีกไหม
เยอะครับเยอะแต่ผมพูดไม่ได้รู้จักกันครับ
นอกจากพี่วัด เป็นพิธีกร
เป็นพิธีกรครับ
เป็นดารา
เป็นโดนกันเยอะครับ
ก็แปลว่าเกือบทั้งวง
รุ่นพ่อเขายังโดนเลยฮะ
เกือบทั้งวงการเลยใช่ไหม
นะฮะ เท่าที่ทราบว่าประมาณสิบกว่าคน สิบ
สื่อ
สิบกว่าคนสิบกว่าคนเป็นสิบฮะน่าจะเป็นสิบ
สื่อด้วย
น่าจะเป็นสิบแม้กระทั่งบางคนที่ด่าผมยังโดนเลย เอออะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับแล้วแต่น้องฮะ เราก็ไปสู้กันบนศาลดีแล้วครับอยู่บนศาลดีกว่า นะผมยินดีครับแต่ว่าถ้าเกิด น้องพลาด ขึ้นมา เราก็ฟ้องกลับนะ
เราจะ
เราก็ฟ้องกลับ
พี่วัดเตรียมหลักฐานอะไรไป
ไม่ต้องหลักฐานเอาแค่ความจริงเลยหลักฐานมีอยู่แล้วครบหยิบเมื่อไหร่ก็ไปได้เลยความจริงคือความจริงความจริงมีหนึ่งเดียวไม่ตาย
เรา ฟ้องกลับเท่ากับเขาฟ้องเราไหมครับพี่วัด
หรือว่ามากกว่า
ไม่ ถ้าไม่ไม่ไม่ถ้าเกิดสมมุติว่า
ทวงเงิน
คดีมันต้องสิ้นสุด นะฮะ ก็ถ้าสิ้นสุดแล้วเราค่อยฟ้องกลับ เงินไม่ได้อยากได้ครับเงินไม่ใช่ปัจจัยสำหรับผมกับเขาแต่ปัจจัยก็คือศักดิ์ศรี
เอา
และความเหมาะสมนะถ้าเป็นเด็กแล้วเราเอ็นดูแล้วก็ขนาดนี้แล้วก็ ยังรู้สึกฟ้องไปทั่ว ผมว่ามันก็รุนแรงเกินไปนะครับ
พี่วัดคะคิดว่าใครเป็นกุนซือที่ทำให้เขา มาฟ้อง
ก็เขาบอกผมไม่ทราบครับแต่ว่าเท่าที่มีการพูดคุยเขาบอกเป็นนักพูดท่านหนึ่งที่เป็นคนไทย เดี๋ยวจะไปเจาะให้นะฮะ
นักพูดคนไทย
<laughs>
แต่หลักฐานที่เราที่พี่ณวัฒน์มีก็มันไม่ได้บ่งชี้ความผิดอะไรเราเลยใช่ไหมคะ เรามั่นใจว่าแบบสู้ได้
สู้ได้ครับสู้ได้ สู้ได้ครับสู้ได้ฮะสู้ได้ สู้ได้ครับไม่ไม่น่าจะเป็นปัญหา นะฮะแต่ว่ามันคงอีกนานครับเพราะว่า มันมันต้องยืดเยื้อ เพราะว่าตัวน้องก็ไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยนะครับแล้วตัวผมเองก็ค้านสิทธิ์ในการมอบอำนาจเพราะว่าต่างชาติต่างภาษาคนมอบอำนาจจะเข้าใจจริงหรือเปล่า ต้องขออนุญาตแบบอย่างผมก็จะขออนุญาตใช้ล่ามของศาลเท่านั้น จะไม่ใช้ล่ามของคนข้างนอกและจะต้องมาแปลต่อหน้าเท่านั้นผมถึงจะยอมรับในการให้การซึ่งน้องต้องมาเจอผม นะฮะต้องร้องขอความเป็นธรรมเพื่อไม่ให้บิดเบือนครับผม
ข้อมูลที่เราได้มามันมีเรื่องของการเสียภาษีอะไร
นี่ตกลงเราคุยเรื่องอะไรกันนะเนี่ย
มันเรื่องของการเสียภาษีถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับพี่วัด
ก็เรื่องฝั่งเขาผมยังไม่ได้อะไรเยอะแต่สำหรับที่ผมจ่ายไปผมเสียภาษีให้ถูกต้องทุกอย่าง ผมเสียภาษีผมเสียหักหน้าที่จ่ายส่งสรรพากร หักหน้าที่จ่ายของชาลีมิวสิกส่งสรรพากรให้หมด สามเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างทำหมดแต่ทางนู้นจะไปบรรจบยังไงผมไม่ทราบ นะฮะแต่ว่าด้วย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 หลักการน้องไม่ได้สามารถที่จะเป็นผู้รับได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะฮะเพราะน้องเป็นเพียงศิลปินในสังกัดของเขาแล้วก็เป็นคนต่างชาติครับ ขอบคุณครับ
สุดท้ายเรื่องสุดท้าย
พี่วัดขออีกนิดนึงค่ะเรื่องมีนา ตอนนี้เหมือนน้องสู้มาก
เอาอีกแล้ว
นักสู้มากเรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้ายแล้ว
อีกเรื่องเดียวเรื่องเดียว น้องสู้มากสี่วันสิบล้านค่ะพี่ณวัฒน์
ก็ดีฮะ ก็ถ้าใครจะมาประกวดไม่ว่าจะเป็น Miss Grand หรือ Miss Universe Thailand ผมว่าบริบทของผมเป็น New Era อยู่แล้วต้องยอมเปลี่ยน นะครับก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า สู้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วแล้วก็ทุกคนที่เหลือก็ต้องสู้ด้วย เพราะว่าตอนนี้เกมยังไม่ได้เปิดหมดทุกใบนะฮะเดี๋ยวเกมเปิดหมดทุกใบบอกเลยว่าปังกว่านี้เยอะนะครับสิบล้านมันคือเบื้องต้นนะครับนะฮะแต่ว่าต่อต่อไปจะเป็นเท่าไหร่ต้องคอยติดตาม
พี่วัดกลัวกระแสแบบกระแส เอ็ม ยู ที มันจะกลบกระแสแกรนด์
อ๋อไม่ครับก็คุณดูวันนี้สิฮะมันเทียละบริบท มันเทียละบริบทมันไม่เหมือนกันเพราะว่าแกรนของเราเนี่ยเป็น โฟร์ บี นะฮะ Body Beauty Brain and Business นะฮะสี่อันแต่ว่า Universe Thailand มีแค่ สาม บี นะเอ่อ Beauty Queen Brain and Business นะ เท่านั้นเองครับ
พี่นาคิดว่าจะมีคนทำสิบล้านแตกได้ไหมคะ
โอ้ต้องรอดูน้องเหลือสามวันนี้ฮะ น้องเหลือสามวันใช่ไหมฮะวันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเหลือสามวันจนถึงยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีถ้าไม่ได้ก็โปรเจกต์ก็ยกเลิก
พี่วัดเห็นความพยายามของมีนา
ทุกทุกคนเห็นความพยายามของของการทำงานอยู่แล้วค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะฮะถ้าใครทำและ พยายามสูงแล้วประสบความสำเร็จก็เหมือนน้องๆทุกคนมันก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีแต่ว่าเราก็จะต้องเลือกคนที่ดีที่สุดเพราะการประกวดยังไม่ได้เริ่มต้นสำหรับเวทีนั้นนะ Miss Universe Thailand ยังไม่ได้เริ่มเลย เอ่อคนนักผู้เข้าประกวดไม่ได้มีแค่คนเดียว
มีข่าวว่าตัวตรงตัวเต็งอะไร
เจ็ดสิบเจ็ดคนผมบอกให้ผมได้ยินบางคนมาแล้วแต่เขาไม่เคยพูดเลยว่าเขาบอกกับใครว่าจะมา
ว้าวไหมคะคนนั้น
ถ้าคนนั้นมาโคตรว้าว แต่ยังติดสัญญาอยู่นิดเดียวเท่านั้น
ติดสัญญา
อะไรนะ
ติดสัญญาที่ไหนครับ
ไม่ไม่ก็ติดสัญญาที่เขาสิที่เขาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
สัญญาพรีเซนเตอร์ใช่ไหม
ไม่รู้จะมาถามเยอะ
พี่วัดแต่คนก็เปรียบเทียบว่าแบบยอด เอ็ม ยู ที แบบสิบล้านมันเยอะไปหรือเปล่า
ไม่เยอะครับไม่เยอะไม่เยอะเลยอะไรก็ไม่เยอะ นะครับมาแห
บอสทำได้
สบายเออทุกคนก็ทำได้ทุกคนทำได้หมดน้องๆนี่ก็ทำได้แหมเราไลฟ์กับกชเบลสองชั่วโมงยังสองล้านกว่าเลย เออถ้าไลฟ์ห้าชั่วโมงก็สิบล้านแล้ว
ก็คือถ้าทำได้สิบล้านตอนนี้ที่แน่ได้เป็นไลฟ์คู่กับพี่ณวัฒน์ที่ออฟฟิศแต่ว่าไม่ได้การันตีมง
ตามสัญญา โอ้ยใครจะมาไลฟ์สิบล้านขายมง
แล้วสิบล้านขายหมู
พันล้านก็ไม่ขายมง
เพราะว่าบางทีคนอาจจะ
ไม่เคยการันตีผลลัพธ์ของใครแล้วก็ไม่เคยล็อกตำแหน่งให้ใคร นะฮะรู้ไว้ด้วยว่าสิ่งที่ให้ไปเพราะเนื่องจากว่า น้องอยากขอขึ้นไลฟ์ด้วยผมเองก็ไม่ขึ้นไลฟ์ด้วยเดี๋ยวจะหาว่าไปรังเกียจหรือไปอะไรทำไมเขา เอาส่ง message มาขอไลฟ์เวลาผมขึ้นแล้วผมก็แบบปัดออกปัดออกเดี๋ยวก็จะหาว่าเอ้ยมีปัญหาอะไรผมก็เลยตั้งกติกาเลยว่าเอาเป็นว่าทุกคน ถ้าอยากจะทำเข้า loop เดียวกันเอามาสิบล้านก่อนแล้วไม่ต้องมาขอไลฟ์แล้วเดี๋ยวจะพามาไลฟ์ มันจะได้ดูรู้สึกมีมาตรฐานไม่ใช่อยู่ๆผมจะขึ้นไลฟ์กับคนนู้นคนนี้ง่ายๆนะครับมันไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะฉะนั้นมันต้องมีค่าตอบแทนด้วยเออ
โอเค
นะฮะขอบคุณนะครับ